โอ้ รถเป็นอะไรครับเนี่ย <laughs> รถเป็นอะไรครับ โอ้ น้ำมันหมดบ่ โอ้ ถ้าผมไม่เจอเนี่ย ไม่ได้กลับบ้านนะครับเนี่ย <laughs> ไม่ยัง อันนี้คือหลายเนี่ย ส่งถึงปั๊มเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้รถน้ำมันหมด
เอา ค่าน้ำมัน